ครับลักษณะงานที่เราใช้ก็จะเป็นงานพวกประเภทตรวจสอบสภาพเครื่องจักรแล้วก็ในการพวกการติดตั้งเครื่องจักรส่วนใหญ่ครับ ตรวจเช็ค ระดับเครื่องจักรนะครับการติดตั้งพวกแท่นการติดตั้งเครื่องจักรต่างๆระดับที่มันเบี่ยงเบนไปของตัวเครื่องจักรนะครับในรายการผลิตที่เราดูแลอยู่ครับหลักๆ ก็เป็นกล้องเหมือนกันแต่เป็นกล้อง manual ของเดิมที่เป็น กล้องจะเป็นของ Leica เหมือนกันแต่เป็นไอตัว manual ที่เป็นที่แยกระหว่างกล้องระดับกับกล้อง center line ก็คือเราต้องถ่ายระดับไปหลายๆหลายๆจุดซึ่งไอการถ่ายไปหลายๆครั้งเนี่ยก็คือถ้าเป็นกล้องตัวเดิมกล้องแบบเดิมที่เราใช้อยู่เนี่ย มันมีโอกาสที่จะ error แล้วก็การตรวจสอบซ้ำเนี่ยมันมีโอกาส ผิดพลาดได้ เครื่องมือที่ใช้ก่อนนั้นเนี่ยมันอายุมากกว่า30 ปีครับ แต่ทีนี้ <coughs> เรามีแผนที่จะปรับระดับเครื่องจักรเนื่องจากว่าเครื่องจักรมันเดินมา มากกว่า30 ปี ทีนี้เราระดับมันมีการเปลี่ยนแปลงเราจะมีการปรับระดับเราก็เลยจำเป็นต้องมีกล้องใหม่ขึ้นมาซึ่งไอ้กล้องเดิมที่เราใช้งานอยู่เนี่ยจะเป็น manual ก็คือถ้าเช็คระดับก็เช็คระดับเลยเช็คไอ้ center line ก็จะเป็นกล้องอีกตัวหนึ่ง ก็เลยเลือกที่จะเป็นกล้องตัวนี้ ก็คือส่วนหนึ่งก็คือน้องๆที่เข้าไปร่วมเช็คกับทีม EPS ก็ไปเรียนรู้การใช้กล้องตัวนี้มา ก็เลยพอเราจะเลือกซื้อเราก็เลยเลือกซื้อกล้องที่น้องๆสามารถเรียนรู้ได้ให้แล้วก็สามารถทำงานได้ ลักษณะเหมือนเดิม ดีครับดีก็คือไอ้พวกนี้ดูแล้วมันไอ้ฟังก์ชันพวกนี้เราสามารถจะมา apply ใช้กับการตรวจเช็คเครื่องจักรของเราได้หลายๆหลายๆรูปแบบถ้าเทียบกับเครื่องมือเก่าเลยที่เราใช้อยู่อันนี้มันก็ดีกว่าเนื่องจากว่าเรา ไม่ต้องเปลี่ยนกล้องก็คือถ้าของเดิมเราก็ต้องก็สองเช็คระดับก็ต้องตัวหนึ่งก็ center line ก็ตัวหนึ่งแล้วก็ การใช้กำลังพลที่จะช่วยในเรื่องของการตรวจสอบพวกนี้มันใช้คนได้น้อยกว่า ก็โอเคนะผมมองว่าไอ้ความแม่นยำก็โอเคเพราะว่าการติดตั้งเครื่องจักรเนี่ยเรามีการตรวจสอบก่อนการปรับแล้วหลังจากที่เราปรับก็คือเหมือนว่า ลักษณะอย่างเคสล่าสุดที่น้องๆไปทำเนี่ยก็คือมีการปรับระดับของตัว หม้อบด ซึ่งหม้อบดเนี่ยมันจะนั่งอยู่บนแบริ่งสองตัว ซึ่งเราก็รู้แล้วว่าไอ้ระดับหัวกับท้ายเนี่ย มันมีความเบี่ยงเบนไป 7 มิล ทีนี้เราก็ทำการชิมเพื่อปรับระดับเนี่ยเข้าไป 7 มิล เราก็กล้องขึ้นไปทวนสอบซ้ำว่า มันเป็นศูนย์หรือเปล่า ก็สุดท้ายค่ามันก็เป็นศูนย์ ที่ตัดสินใจเลยนะครับ ก็ส่วนหนึ่งก็คือหนึ่ง เรื่องของ การที่ซื้อมาแล้วตอบโจทย์การใช้งานของเราไหนสองก็คือน้องๆของเราเนี่ยสามารถใช้งานได้เลยไหม ถ้าใช้งานได้เลยเนี่ยอันนี้ยิ่งดี เพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนเป็นรุ่นอื่นเนี่ยหรือยี่ห้ออื่นเนี่ยอาจต้องมานั่งนับหนึ่งนั่งเรียนรู้กันใหม่ อันนี้ก็ลักษณะก็คือแค่มาต่อยอดแล้วก็ พัฒนาฟังก์ชัน เนื่องจากว่าไอ้กล้องเดิมที่เราใช้อยู่กับ TVS ฟังก์ชันก็ อันนี้ฟังก์ชันมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง อันนี้ก็คือมาเรียนรู้ในเรื่องของฟังก์ชันพวกนี้เพิ่มเติมก็น้องๆก็สามารถทำงานได้